สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้ก็จะมาทำอโค หรือว่า ฮิว อาชีพเติมเลือดหรือฮิวอโคนะอโค โดยตอนแรกเขาว่าเขาจะปิดเซิร์ฟประมาณเที่ยงวัน ของวันที่ 11 นะครับวันนี้ก็ เที่ยงกว่าแล้ว เขาก็มีประกาศมาพักใหญ่แล้วล่ะ ผมเพิ่งมาเห็นนะ ว่าเลื่อนระยะเวลาปิดไปเที่ยงคืนของวันที่ 11 นะครับ ไอ้ผมก็นึกว่าเขาจะมีกิจกรรมบอส บุกในวันสุดท้าย ไอ้ผมก็ไม่ไปอ่านรายละเอียดของกิจกรรม นะ ผมก็มาเข้าดูเมื่อตอนประมาณอีกครึ่งชั่วโมง เที่ยง ก็คือ 11:30 น.เขานึกว่าจะมีบอสไม่มีเข้าไปดูอ๋อเขามีตั้งแต่วันที่ 10 นะครับผมมั่วเองอันนี้นะพอคนจะปิดนะจะเห็นว่าอโคไม่ใช่อโคสิเรียกโนวิสนะครับที่มาปาร์ตี้กันน้อยลงไปอย่างเห็นได้ชัด นะครับเพราะว่าก็เตรียมปิดนะฮะที่เหลือก็ยังมาปนเปลี่ยนดูก็โอเคนะจะเห็นว่า ในด่านนี้แม้ว่าเมื่อกี้ผมไม่ได้ปาร์ตี้เลยนะผมก็เก็บคนเดียวนะยิ่งไม่มีปาร์ตี้แล้วเก็บคนเดียวเนี่ย ได้ job ไวกว่าปาร์ตี้อีกนะครับเพียงแต่ว่ามันไม่ต้องแย่งกับคนอื่นนะแต่หมายถึงว่าเราอยู่ไม่เยอะนะมีคนอยู่ประมาณเนี้ยมันจะเร็วมากประมาณ20นาทีไม่ถึงนะครับ ถ้าปาร์ตี้ก็ประมาณ 20-30 นาทีเพราะว่ามันแย่งมอนกัน แต่ว่าคนเดียวไม่ได้เลยคนเดียวนี่ช้ามากเลยเพราะว่าเราตีมเขาไม่ทันนะก็ต้องปาร์ตี้แต่ถ้าอยู่คนเดียวเนี่ยดูมอนนะครับเกิดเพียบเลยนะเพราะฉะนั้นจะหาไม้ นะครับสำหรับอาชีพ mage mage ไม่ใช่สิ mage ต้องหา mage ต้องหายาไม่ใช่หาไม้นี่อาชีพ archer นะครับมือธนูนะก็หามาในนี้ก็ไปยืนไอ้ตรงตำแหน่งที่มันมีไม้นะครับก็สะสมไม้ไปก่อนนี่นะพวกนี้นะครับพวกไม้ ให้ได้ level job 9นะครับแล้วค่อย ไป อย่างผมนี่ได้แล้วนะเดี๋ยวผมไปละผมจะไป เป็นอโคนะครับ level job 9แล้วนะฮะ นี่มันต้องบรรยากาศอย่างเงี้ยนะไอ้บรรยากาศวันแรกเนี่ยโคตรเยอะเลยอะแย่งกันเสีย <laughs> มันก็ได้บรรยากาศนะแล้วก็ในหน้าเว็บก็มีคนบ่นกระปดกระแปดเยอะแยะนะครับว่าอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้ไม่ดีว่าในเกมมีระบบ เอายามาให้ปั๊มมันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะ ยาเพราะว่าเขามียามาขายในมอด้วยนะครับยา ถ้าผมจะไม่ผิดมันมีนะกล่องยาป่ะ บูเฮิร์บ นี่ป่ะบูเฮิร์บ ลิงอันนี้ลิงไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ยา อันนี้ลิงแหวน เขาว่ามียาอยู่ไหนยา เขามีลูกธนูด้วย อันนี้เป็นลูกธนู อันนี้บรรจุลูกธนูไว้500เขาก็บ่นกันว่าลูกธนูในที่บรรจุไว้ในนี้นะครับ ลูกธนูไฟ อันนี้บรรจุลูกธนูธรรมดาไว้ อันนี้บรรจุลูกธนูไฟ นะครับ เขาเอาลูกธนูเนี่ยซื้อไปประมาณ900แต้มไปขายได้ประมาณ 70,000 เขาก็บ่นว่ามัน ไม่ดีทำให้หาเงินง่าย <laughs> ลูกช่างบ่นจ้ะ มันไม่หาง่ายตอนนี้มันก็หาง่ายตอนหลังอยู่ดีอ่ะ เขาจะมาให้เพื่อให้ได้เงินเข้าเซิร์ฟเขานะฮะก็ว่ากันไปนะ แต่ผมไม่เดือดร้อนนะ ผมไม่พอใจเล่นผมก็ไม่เล่นนะ ไม่บ่นอะไรแค่นั้น เอาล่ะ เดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนอโคนะครับ ให้ดู โดยอาชีพอโคไม่ต้องเตรียมของนะครับ แต่เมื่อเราไปคุยแล้วเนี่ยเขาก็จะ ให้เราไปหาคนเพื่อชำระบาปบาทหลวงตามแผนที่นะครับ 1 จุด ซึ่งมีทั้งหมด 3 จุด ให้เราเขาสุ่มให้เรา 1 จุดนะครับ ค่ะไปเลยนะฮะเขาจะส่งเราไปที่เมืองหลักมันชื่อเมืองอะไรไม่รู้อะ พอนเหรอพอนปะ เมืองพอนโทราอะไรไม่จำชื่อไม่ค่อยได้ฮะ พอน วิ่งเนี่ยมันต้องใช้วิ่งนะเดี๋ยวขอวิ่งก่อน คือแผนที่มันเดินยากมันมอนที่มันตี auto เราต้อง แบบว่า วิ่งไปนะ warp นะ warp สุ่มในแผนที่เขาเรียกวิ่ง สวัสดีมีอะไรให้เราช่วยไหมนะครับ เราจะเปลี่ยนเป็น ถ้าอยากจะเป็น อันนี้ผมมาถูกใช่ไหมผมไม่ได้เป็น archer นะอันนี้มันเหมือน archer เดี๋ยวก่อนชักงง เดี๋ยวก่อนผม ลุย archer อาโค ต้องการใจสูงและรวดเร็วเราจะเปิดมีค่าอดทนทานสูงเราจะได้รวบรวมโอ้โหผมมาผิดตัว อ๋อขั้นต่ำนะผมอ่านนะครับตอนที่ผมทำอโคเอ้ยไม่ใช่สิ archer นี่มัน40แต้มใช่ป่ะเขาบอกขั้นต่ำโอเคผมเข้าใจผิด <laughs> แล้วผมมาผิดที่นะครับ ผม warp กับ บัตรหลวงอ้าวผมทะลุมาด้านหลัง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะพีชฝึกหัดอ่ะและแต่ว่าเราเล่นตัวผู้หญิงผู้ชายนะครับ แต่ในเกมนี้เขาให้เลือกนะ ID นะในตัวเลือกตัวเกมตอนสร้างตัวเขาไม่มีให้เลือกนะว่าเป็นเพศหญิงเพศชายเขาให้เลือกเป็น ID เลยนะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน มาแล้ว โย่ ถ้าคุณต้องการเข้าพิธีแต่งงานอ้าวแต่งงานเหรอโปรดลงทะเบียนก่อนผมไม่ให้แต่งงานผมจะเป็นบาทหลวง <laughs> เดี๋ยวก่อนด่วน อ๋อรู้สึกจะมาผิดห้อง <laughs> เดี๋ยวก่อน รู้สึกจะไปห้องขวาหรือไง ทางนี้ป่ะ ข้างบน ใช่ป่ะอ๋อใช่นะใช่นะนี่นะน่าจะเป็นห้องนี้นะครับ อันนี้ ท่านต้องการหาอะไรอยู่ หลวงพ่อข้าต้องการเป็น อาโค อะไร Acolyte ท่านต้องการเป็นข้ารับใช้ของพระผู้เป็นเจ้าจริงหรือ ข้าทดสอบท่านด้วยการภารกิจพิเศษจงไปพบกับแม่ชี และกลับมาที่นี่จะอยู่บริเวณทะเลทรายโมร็อกโค <laughs> ผมได้ไปนู่นน่ะโมร็อกโก มันมีทั้งหมด3จุดนะครับเขาว่านะครับก็อยู่ข้างบนแผนที่ก็คือแผนที่ลิงดำก็คือแผนที่ด้านบนของแผนที่เนี้ย นะเดี๋ยวให้เปิดดูแผนที่ อยู่ทางขวาขึ้นมานะครับนี่นะเขาเรียกแผนที่ลิงดำนะมันจะมีลิงสีดำที่โจมตีก่อน แล้วก็ มาที่กิฟฟอนก็จะมีอีกหนึ่งแผนที่นะครับแผนที่นี้นะครับ โดยจะอยู่เขาจะยืนอยู่ตรงกลางแผนที่นะครับสังเกตพยายามเข้าไปตรงกลางเขาจะยืนอยู่ใกล้ๆต้นไม้นะถ้าผมจะไม่ผิดหรือว่าริมน้ำเนี่ย นะครับกลางแผนที่นะริมน้ำนะจะเห็นว่าจะมีแผนสีที่สีฟ้าๆกลางน้ำอยู่นะกลางแผนที่นะเขายืนอยู่ริมกลางๆส่วนผมได้ที่กิฟฟอนเดี๋ยวผมก็จะวาร์ปไปกิฟฟอนโอเค ได้แล้วนะครับ งงตั้งนานนะครับก็ไม่งงนะคือผมรู้แต่ว่า3แผนที่นะ โอเค หนังสือเก่าก็ยังใช้ได้อยู่ในขั้นต้นนะครับเพราะว่าตอนนี้มันในหนังสือเก่าที่ผมมีเนี่ยมันยังไม่มีนี่เลยอ่ะมันมีอยู่แค่โจรนะฮะยังไม่มีอโคเอ้ยผิดยังไม่มีเขาเรียกอะไรโลกยังไม่มีบาร์แดน นะครับมันมี basic เลยก็คือพอเป็นโจรเสร็จก็ขึ้นมาก็เป็น assassin ถ้าจำไม่ผิดแล้วจะเป็นอาชีพแรกนะครับเอา อาชีพแรกที่ มีมาเปิดมาให้เล่น เอาละน่าจะอยู่มุมนี้นะครับมุมนี้ อยู่ไหนนะ ไว้แอบอยู่นี่ จะสร้างโบสถ์อ๋อโบสถ์พังนะครับโดนพายุทรายแต่ไม่ยอมไปไหนขออยู่ที่นี่ ท่านเป็นหนึ่งในผู้สมัคร ที่ข้าต้องข้าที่นี่ข้าต้องรับท่านจากใจจริงข้า ขอต้อนรับ <laughs> อ่านภาษาไทยเป็นภาษาไทยบ้า จากโชคดี แจกจ่ายโชค ตอนแรกว่าจะตั้งชื่อเป็นมาแจกฮิวนะ <laughs> เพราะว่าตั้งใจว่าเดี๋ยวพอเก็บเลเวลให้มันได้เป็นพีซแล้วก็จะไปที่ ก๊าซนะครับ ไปคอยฮิวแจกฮิวอะไรพวกนี้ <laughs> แต่คงเล่นไม่ได้อย่างนั้นนะ ตั้งใจไว้แต่ทำไม่ได้นะครับ ข้าจะส่งสารยืนยันไปให้ เยี่ยมข้ากลับไปยังเพื่อคุยกับนักบวช โอเค เรียบร้อยนะครับ เราก็ warp นะ warp โดยใช้บิงวี เอ้า เวรกรรม อ๋อ เขา save ให้เราในนี้เลยเหรอ อ๋อ โอเค กลับมาคุยนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ท่านกำลังหาอะไรอยู่ หลวงพ่อข้าต้องการเป็น โอ้ ท่านกลับมาแล้ว และข้าขอดูก่อนว่าท่านพร้อมหรือยัง ชื่อของเจ้าปรากฏในรายชื่อผู้สำเร็จการบำเพ็ญตน ดีละ ถ้าอย่างนั้นเจ้าก็มีคุณสมบัติพอที่จะเป็น Acolyte แล้ว เราเป็น ผู้ชำระบาปแล้วนะครับ Acolyte เราไปไล่ผีก่อน เรียบร้อย ก็เป็นแล้วนะครับ เป็นแล้ว หันหน้ามานี่ไม่ต้องไปคุยกับเขาแล้ว ยืนสำรวมด้วยนะครับ ยืนสำรวมนะ อยู่ในท่าที่ต้องสำรวมนะ สำรวม อาชีพของเขาเป็นแล้วมันก็ใส่อะไรไม่ได้ใช่ไหม เราก็ต้องเอา อะไรใส่ได้บ้าง ใส่ได้ อันนี้ใส่ได้ ไม้เท้า อ๋อต้องสำรวจก่อน อันนี้มันไม่ได้ส่องนะ มันต้องส่องแว่นก่อนถึงจะใส่ได้ ใส่ไม่ได้ ใส่ได้แต่ไม้เท้า โอเคนะครับ ก็เป็นแล้วนะ ก็จะมี skill ของสาย มาให้ก็เป็นประมาณพวก heal พวกเพิ่มเลือด พวก warp teleport เพิ่มเปิบ แล้วก็บันทึกแผนที่ในการ warp อะไรพวกนี้นะฮะ โอเค ในสายเริ่มแรกมันก็จะมีวิธีการ ทำสายที่แตกต่างกันไป สายสนับสนุนเต็มที่คอยเกาะเขานะฮะ เดินไปด้วยกับเขาหรือเดินไปด้วยกับปาร์ตี้ สายเล่นคนเดียว ตีคนเดียวก็เป็นอีกเรื่องนึงนะฮะ เพราะว่ามันจะแตกแขนงไปเป็น monk ได้นะครับ monk นักชกนะอะไรเนี่ยบาทหลวง นักชกบาทหลวง monk อะไรไม่รู้มัน ถ้าเป็นสายนั้นเราก็ต้อง up status เพื่อที่ไปเล่นทางนั้นนะครับ ถ้าเป็นสาย สนับสนุนโดยอย่างเดียวก็ ส่วนใหญ่จะหนักไปทาง INT นะครับ INT กับ Dex นะฮะ แล้วก็อาจจะมี Wis มา น่าจะเป็น Wis นะครับ เพื่อเพิ่มเลือดหรือเปล่านะ ผมก็ไม่แน่ใจ เอาละเป็นเรียบร้อยแล้วก็นี่น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายสำหรับการทดสอบ ช่วง CB นี้นะครับ ก็จะปิดเมื่อตอนเที่ยงคืน ก็ถ้าเขาไม่มีบอสให้ตอนเที่ยงคืนผมก็คงไม่ได้ถ่ายแล้ว แต่แรกว่าจะมาถ่ายบรรยากาศโดนบอสตืบทิ้งไว้ซะหน่อย <laughs> คงไม่ได้ถ่ายแล้วนะ เขามีไปตั้งแต่วันที่ 10 นะฮะ ดันไม่อ่านรายละเอียดเองนะ ช่วยไม่ได้นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนที่ติดตามมารับชมนะครับ ก็หวังว่ามันคงจะไม่น่าเกลียดแล้วก็ขี้เหร่เกินไปนะครับ ขอบคุณมากครับ